รอกหนักรัศมี ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตร มีเส้นเชือกพันรอบ มีปลายเชือกที่มีน้ำหนักแขวนอยู่ ห้า นิวตัน ขณะเริ่มสังเกตการเคลื่อนที่ของน้ำหนัก รอกกำลังหมุนด้วยความเร็วเชิงมุม สอง เรเดียนต่อวินาที หลังจากนั้นอีก สาม วินาทีต่อมา พบว่ารอกหมุนด้วยความเร็วเชิงมุม สาม เรเดียนต่อวินาที โมเมนต์ความเฉื่อยของรอกมีค่าเท่าใดในหน่วยกิโลกรัมเมตรกำลังสองนะครับ ตรงนี้นะฮะเขาให้ค่า g มานะฮะ ค่า g เท่ากับ สิบ เมตรต่อวินาทีกำลังสอง โอเค แล้วคราวนี้ครับ เราต้องพิจารณาอยู่สองสิ่งนะครับว่าความเฉื่อยรวมนะครับ จะเท่ากับความเฉื่อยของเจ้าตัวรอกเองนะครับ บวกกับความเฉื่อยของเจ้าตัววัตถุลูกตุ้มของเรานะครับ ก็คือเป็น เอ็ม อาร์ กำลังสองนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งข้อนี้อ่านโจทย์ยาวเลยนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราจับหลักการจริงๆของมันก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็คือ torque เท่ากับ I alpha แค่นี้เองครับ แล้วเราก็มาแจกแจงครับ torque ครับก็คือแรงคูณกับระยะจากจุดหมุนนะครับ จนถึงแนวแรงนะฮะแนวแรงตัวนี้ก็ให้เป็น F นะครับโอเค น้ำหนักก็คือ W นะครับ เท่ากับ ห้า นิวตัน ตัวนี้ครับ F ตรงนี้ก็คูณกับระยะจากจุดหมุนจนถึงแนวแรงนะครับ ในที่นี้นะครับ มันจะมีรัศมีเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตรนะครับ รัศมีของรอก โอเค เราเขียนเป็นตัวแปรไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนแทนตัวเลขลงไปนะครับ เดี๋ยวมันจะงงเฉยๆนะครับ คราวนี้มาดูต่อครับ I ครับ ตัวนี้ก็คือเป็นความเฉื่อยรวมใช่ไหมครับ ก็คือเป็น I ของรอกนะครับ บวกกับ เอ็ม อาร์ เจ้ากำลังสอง ตัวนี้เป็นมวลของลูกตุ้มนะครับ โอเค ส่วนอัลฟาครับ เราแจกแจงครับ มาให้อยู่ในรูปที่โจทย์เขาให้มา โจทย์เขาให้มาครับ ให้โอเมก้ามาใช่ไหมครับ ก็คือเป็นโอเมก้าสองลบด้วยโอเมก้าหนึ่งนะฮะ หารด้วยเวลา นี่ก็คือเป็นนิยามของความเร่งเชิงมุมนั่นเองนะครับ ก็คือความเร็วเชิงมุมที่เปลี่ยนแปลงไปต่อด้วยเวลาเห็นไหมครับ แล้วก็ความรู้เดิมๆมาใช้ทั้งนั้นนะครับ คราวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เราก็มาแทนค่าในสมการ เขาบอกว่าไงครับ น้ำหนักครับ ห้า นิวตัน โอเค ก็ F ก็เป็น ห้า R ครับเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า เท่ากับ I นะครับ ของรอกนะครับ โอเค ตัวนี้ครูเขียนผิดนะครับครูพยายามจะเขียนคำว่ารอกนะครับแต่ครูพยายามครูไปเขียนคำว่ารอบนะครับ เดี๋ยวแก้ไขนิดนึงนะครับรอก โอเค รอเรือออ่างกอไก่รอกนะครับโอเค บวกด้วยอะไรครับมวลตัวนี้เป็นมวลของเจ้าตัวตุ้มน้ำหนักซึ่ง มวลของตุ้มน้ำหนักจะได้มาอย่างไงนะครับจากน้ำหนักเท่ากับมวล คูณกับความเร่งโน้มถ่วงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมวลจึงเท่ากับอะไรครับน้ำหนักหารด้วย G ก็คือ ในที่นี้ครับก็คือห้า นิวตันครับหารด้วยสิบ หรือเราจะเขียนว่า ศูนย์จุดห้า ไปเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นมวลก็คือ ศูนย์จุดห้า ครับ และคราวนี้ครับ รัศมีล่ะครับ รัศมีก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า แล้วยกกำลังสองนะครับ คูณกับอะไรนะครับ โอเมก้าสองครับ ตัวนี้ครับโอเมก้าสองคือสามเรเดียนต่อวินาทีนะครับ โอเมก้าหนึ่งครับนี่ครับก็คือสองครับ เวลากี่วิครับเขาบอกมาชัดเจนเลยนะครับสามวินาที เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับครูจะบอกคำตอบไปเลยนะครับว่า I นะครับก็คือความเฉื่อยเชิงมุมของรอกนะครับ จะเท่ากับ สองจุดสองสี่ นะครับกิโลกรัม เมตรกำลังสองนะครับ ซึ่งนักเรียนก็ไป คำนวณดูเองได้นะครับไม่มีปัญหานะครับ